ตั้งแต่เอาเท้าแตะพื้นสนามบินเลยค่ะ ว่าจะมีขั้นตอนแบบไหนบ้างยังไง ขอเล่าไว้ก่อนนะคะ เกริ่นๆนิดนึงว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หลายคนขอมาเราเลยจัดให้ หลายๆคนถามว่ามาถึงสนามบินแล้วอะทำยังไงอะและขั้นตอนต้องใช้ใบเดิมไหมห้าใบที่มีก่อนหน้านั้นไหม หรือต้องโชว์ใบอื่น เพิ่มเติมยังไง ตรงนี้ค่ะ วันนี้โฟกัสมีคำเฉลย ว่ามีอะไรบ้างและมีขั้นตอนแบบไหนบ้าง ตั้งแต่เอาเท้าแตะพื้นสนามบินเลยค่ะ ว่าจะมีขั้นตอนแบบไหนบ้างยังไง ขอเล่าไว้ก่อนนะคะ เกริ่นๆนิดนึงว่ามีพนักงานค่ะมา บอกเส้นทางว่าเราต้องเดินทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเส้นทางแบบไหนบ้างยังไง ซึ่งมีพนักงานคอยกำกับเราตลอดเวลา แล้วก็มีคนที่คอยนำเราเดินตลอดเวลาเลยว่าเราจะต้องไปช่องไหน คือไม่มีโอกาสที่จะออกไปด้านซ้ายด้านขวาได้เลย ขั้นตอนเนี้ยมันมีอะไรบ้างแบบไหนบ้าง แล้วใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาภาพมาประกอบให้ดูเลยค่ะว่าเป็นแบบไหนบ้างยังไง จะได้เข้าใจและเห็นภาพตามไปด้วยเนาะเราไปดูกันเลย ค่ะสำหรับจุดแรกนะคะ จะมีพนักงานรอรับเราตามหน้าประตูเครื่องบินเลยค่ะ แล้วก็นำพาเราไปจุดที่เรียกว่าจุดคัดแยกนะคะ ว่าเราอ่ะเป็น เอ เอส คิว หรือว่า เอ เอส คิว ซึ่ง เอ เอส คิว จะอยู่ด้านซ้าย และก็ เอ เอส คิว จะอยู่ด้านขวาค่ะ เราจะแยกกัน จุดนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะให้เรานั่งรอสักพักหนึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่เดินมาที่เก้าอี้ของเราค่ะ เพื่อสอบถามข้อมูลทั้งหมด และให้เรากรอกข้อมูล ในข้อมูลที่กรอกนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ไฟล์บินล่าสุดที่เรามาถึงนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับว่าเราพักที่ไหนโรงแรมอะไร แล้วก็ญาติที่เราสามารถติดต่อได้กรณี urgent นะคะ ตรงนี้ซึ่งการบริการที่นี่ดีมากๆ พนักงานให้ความช่วยเหลือทุกด้านเลยนะคะ ในกรณีไม่มีโรงแรมที่พักมาก่อน เขาก็จะมีการแยกให้ แล้วก็มีการกรอกข้อมูลเอกสารต่างๆ ให้กับเราดูจากภาพนะคะ พนักงานนั่งอยู่กับพื้นเลยค่ะ บ่งบอกว่าความเป็นไทยค่ะ และช่วยเหลือบริการทุกคนที่มาท่องเที่ยวไทยได้ดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนประทับใจจริงๆ ไม่มีใครรู้สึกเบื่อหรือเหนื่อยในการนั่งรอนะคะ จนถึงขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณแค่ สิบห้า นาทีนะคะ ในการนั่งรอทั้งหมด แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อแถวเพื่อเอาข้อมูลที่เรากรอกข้อมูลนี้ยื่นให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกทีนึง เพื่อจะสแตมป์และเราต้องยืนยันว่าเราไม่เคยมีไข้หวัด ไม่เคยป่วย ไม่เคยไข้ ไม่มีอาการใดๆก่อนหน้านี้ สิบสี่ วันในการเดินทางค่ะ คือเคาน์เตอร์ที่เขาจะรอสัมภาษณ์เราอะค่ะ ซึ่งเราต้องให้ เหตุผลที่ชัดเจน แล้วก็ให้ข้อมูลที่เท็จจริงกับเจ้าหน้าที่ด้านนี้ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราเซ็นเอกสารเพื่อยืนยันตรงนี้ค่ะ หลังจากขั้นตอนนั้นเราก็จะมีมานั่งรอบนเก้าอี้รอค่ะ เพื่อติดป้าย เอ เอส คิว ตรงส่วนนี้เราจะโชว์เอกสารการจองที่พักมาค่ะ ว่าเราใช้ที่พักที่ไหน ชื่อโรงแรมอะไร แล้วเขาก็จะมีลำดับหมายเลขที่ทางโรงแรมเขาได้จองมาค่ะว่าเนี่ยวันนี้มี report จากโรงแรมนะว่ามีคนเนี้ยชื่อเนี้ยนามสกุลเนี้ยมาพักโรงแรมจริงๆ ตรงจุดนี้เช่นกันค่ะจะมีพนักงานคอยดูแลเราประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ เพื่อจะเช็คเราแล้วก็นั่งรอในจุดนี้ประมาณ สิบห้า นาทีเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นมีพนักงานเรียกชื่อเรานะคะ และนำพาเราไปที่ตมค่ะ ไปที่ตรง Immigration เพื่อ stamp in เข้าประเทศนะคะ ตรงจุดจุดนี้ ตรงนี้ไม่มีรูปภาพมาโชว์นะคะ ถ่ายไม่ทันจริงๆ step ต่อไปนะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่เราได้รับกระเป๋าเราแล้วค่ะ จริงๆแล้วกระเป๋าเรามารอเราตั้งนานแล้วเนาะ ก็ใช้เวลาทั้งหมดขั้นตอนทั้งหมดประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ เกี่ยวกับ report แล้วก็การรายงานตัวทั้งหมดในขั้นตอนทั้งหมดตรงนี้ มีพี่เจ้าหน้าที่ พี่เจ้าหน้าที่ใจดีคอยเอื้ออำนวยความสะดวกของเราในการช่วยยกกระเป๋าทั้งหมดนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ และแล้วเราก็มาเห็นประตูทางออกแล้วค่ะ ประตูทางออกที่เราต้องออกนะคะ คือเป็นการบังคับเลยคือประตูที่เก้า ซึ่งจะเห็นเลยนะคะว่าจะมีที่กั้นไว้ไม่ให้เราเดินเฉยๆไปซ้ายขวาใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ต้องไปประตูเก้าเท่านั้นจะมีเจ้าหน้าที่มายืนรอตรงหน้าประตูเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงจุดจุดนี้บอกได้เลยว่าพีคมากๆ เพราะรอบนี้ที่กลับไทยรู้สึกว่ามีคนต้อนรับเยอะมากๆเลยค่ะ ใส่ชุดกันแบบคลุมหน้าคลุมผมคลุมหัวกันรอกันเลยทีเดียว จุดๆนี้นี่เองค่ะ จะมีคนชูป้ายค่ะ เพื่อรอรับเราเข้าที่โรงแรมที่พักกักตัวนะคะ ออกมาด้านนอกก็จะเห็นรถจอดอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ เป็นรถของทางโรงแรมค่ะ ที่มารอรับผู้โดยสารที่จะกลับไปที่พักกักตัวนะคะ ค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะ วันที่โฟกัสกลับสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ และนี่ก็คือรถของโฟกัสค่ะ ที่โรงแรมมารอรับนะคะ จะมีคุณลุงใจดีค่ะ มายืนรอเรียบร้อยแล้ว คุณลุงก็จะทำการฉีดสเปรย์นะคะ แอลกอฮอล์ที่กระเป๋าเดินทางของโฟกัส และก็ยกขึ้นรถให้เรียบร้อยค่ะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องจับหรือสัมผัสใดๆเลยนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆค่ะ ตรงนี้ และก็ด้านในค่ะ จะมีกระจกกั้นระหว่างคนขับและคนนั่ง ถือว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ และแล้วโฟกัสก็มาถึงโรงแรมโฟกัสแล้วค่ะ
แทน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 กลับมาแล้วค่ะ
ตอน
เป็นยังไงบ้างคะ งงกันไหมเอ่ยขั้นตอนต่างๆ โฟกัสพยายามอธิบายอย่างละเอียด แล้วก็ขั้นตอนต่างๆ ให้ชัดเจนที่สุดแล้วเนาะตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมีใครสงสัยหรืออะไรยังไง สามารถสอบถามที่คลิปใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับเอกสาร ห้า ชิ้นที่โฟกัสเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า ห้า แผ่น นั้นน่ะตั้งแต่ต้นน่ะต้องใช้ไหม สรุปแล้วคือต้องใช้เหมือนเดิมค่ะ เก็บ ห้า แผ่นนั้นไว้กับตัวนะคะ และที่สำคัญ flight ticket ค่ะ คือเก็บไว้กับเราเลยนะคะ ว่า flight ticket อะที่เราอะบินมาทั้งหมดอะมี flight ไหนบ้าง เอกสารข้อมูลค่ะ ตรงนี้เราต้องกรอกเอกสารตรงนั้น พยายามเอาให้ติดตัวเราตลอดเวลานะคะ แล้วก็พาสปอร์ตค่ะ คือสิ่งสำคัญ ยังไงขอให้ผู้ที่เดินทางกลับมาในช่วงนี้นะคะ เดินทางปลอดภัย แล้วก็กักตัวอย่างมีความสุขทุกๆคนนะคะ ยังไงแล้วเจอกันกับคลิปถัดไป รีวิวโรงแรมที่โฟกัสกักตัวค่ะ โรงแรมนี้ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวโฟกัสมารีวิวให้ดูค่ะ ยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ bye love you ขอบคุณที่รักกันค่ะ